พาไปที่จังหวัดชลบุรีนะคะไปดูโครงการจัดสรรที่ดินชุมชนตามนโยบายรัฐบาลนะคะซึ่งทางรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่ไปติดตามความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนโครงการนี้ค่ะโดยทางนายนำชัยพรหมมีชัยรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เป็นประธานการประชุมและติดตามความก้าวหน้าการบูรณาการขับเคลื่อนงานโครงการจัดสรรที่ดินชุมชนตามนโยบายรัฐบาลที่จังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งมีพื้นที่จัดสรรเป็นที่ดินทำกินห้าแปลงโดยให้เร่งขับเคลื่อนแผนงานการส่งเสริมอาชีพให้เป็นโมเดลที่ชัดเจนนะคะทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริมพร้อมทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานการวางผังการเสนอของงบประมาณจะต้องแล้วเสร็จเพื่อดำเนินการส่งมอบภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะก็ย้ำในการคัดเลือกผู้เข้าไปอยู่อาศัยนะคะว่าต้องทำอย่างรอบคอบค่ะจากนั้นนำคณะลงพื้นที่ไปดูโครงการจัดที่ดินชุมชนในอำเภอบ่อทองแปลงที่ดินอยู่ตำบลบ่อทองเนื้อที่ ห้าร้อยสามสิบห้า ไร่แล้วก็ไปที่อำเภอหนองใหญ่นะคะแปลงที่ดินอยู่ในตำบลเขาซกมีพื้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ค่ะพื้นที่เดิมเนี่ยปลูกปาล์มน้ำมันสามารถเป็นอาชีพหลักได้และจะมีอาชีพเสริมให้ด้วยรวมทั้งจะส่งเสริมอาชีพอย่างปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เพื่อให้ประชาชนที่คัดเลือกมาอยู่ในพื้นที่เนี่ยมีอาชีพเสริมแล้วก็มีรายได้ค่ะ